สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพลายธันวาสุดหล่อนะครับผม วันนี้ก็พ่อควาญก็พามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบบอยู่แบบธรรมชาตินะครับผม หญ้าก็จะพอได้ทานอยู่นะครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะได้อีกหลายวันนะครับ บรรยากาศก็ตามนี้นะครับผม เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ตอนกลางวันครับ ก่อนตอนกลางคืนนี้ก็เอาไปไว้หลักเดิมนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีที่ล่ามนะครับ มีแต่ต้นเล็กๆ เราก็จะปล่อยเลี้ยงแบบนี้นะครับผม วันนี้ก็ให้เขากินไปเลย วันนี้พอได้ทานอยู่นะครับผม พอได้กินอยู่ ครับ พลายธันวาครับ 17 ปีครับ ช้างตกงานครับผม ครับ กินดีเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ครับ กำลังแตกยอดใหม่นะครับผมเนี่ย อ๋อ อร่อยเลย อร่อยเลยครับ จะขาดก็เฉพาะอาหารตอนกลางคืนนะครับผม จะขาดแคลนนะครับ ตอนกลางคืนไม่มีหญ้าให้กินนะครับผม เพราะไม่กล้ามัดนะครับ ไม่กล้าล่ามไว้ที่อื่นนะครับผม ต้องไปล่ามที่หลักเดิมครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กับช่องพลายธันวาสุดหล่อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ